พัฒนาชุมชนจังหวัดตราด จัดกิจกรรมมหกรรมการออม ห้าสิบเอ็ด ปี ทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดตราด โดยมีนายณัฐพงษ์ สงวนจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในพิธี กลุ่มเป้าหมายคือเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน คณะกรรมการและสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในพื้นที่จังหวัดตราด โดยนายปณธรล่ามแขก พัฒนาการจังหวัดตราด กล่าวรายงานวัตถุประสงค์และความเป็นมาของการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งมีกิจกรรมประกอบด้วยการอ่านสารอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เนื่องในโอกาสวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปี วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวทีเสวนาหัวข้อ ก้าวต่อไปกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ในการขับเคลื่อนชุมชนหนุนเสริมเศรษฐกิจฐานราก การมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณแก่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และสมาชิกดีเด่นจังหวัดตราด จำนวน สิบสี่ รางวัล การบรรยายให้ความรู้เรื่องทิศทางการส่งเสริมการออมในอนาคตภายใต้แนวคิด สาม พ กำลังสอง การบรรยายให้ความรู้เรื่องแนวทางการขับเคลื่อนงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และมอบกระปุกออมสินให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการแสดงความสำเร็จของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่นทั้ง เจ็ด อำเภอ การแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มาจากสมาชิกในกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต รวมถึงผลิตภัณฑ์โอท็อปที่มีอยู่ภายในชุมชน โดยกิจกรรมมหกรรมการออม ห้าสิบเอ็ด ปี ทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดตราด ถือเป็นการตอบสนองนโยบายสำคัญของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สู่การขับเคลื่อนภารกิจ บำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้ประชาชนเกิดความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ประเด็นที่หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้ และประเด็นที่แปด การส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก การผลิต การตลาด และการจำหน่ายและแผนปฏิบัติราชการกรมการพัฒนาชุมชนเรื่องที่สอง การส่งเสริมและการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง โดยการปรับระบบบริหารจัดการทุนชุมชนให้มีธรรมาภิบาลเพื่อการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจของชุมชนให้สามารถพึ่งตนเองได้ในอนาคต